สวัสดีค่ะ หญิงจาก HIP นะคะ วันนี้หญิงจะมาแนะนำสินค้าในกลุ่ม Package HIP Cloud ค่ะ ซึ่งลักษณะการทำงานของสินค้าแพ็กเกจนี้คือ ช่วยตรวจจับการบุกรุก มีการแจ้งเตือนเมื่อมีคนเดินผ่าน หรือการงัดแงะประตูหน้าต่างจากการบุกรุกของบุคคลภายนอก รวมถึงการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน เช่น การขอความช่วยเหลือโดยการกดปุ่ม SOS และยังนำไปใช้งานการแจ้งเตือนไฟไหม้ แก๊สรั่ว น้ำท่วมได้อีกด้วยค่ะ โดยตัวอุปกรณ์จะทำการแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน และศูนย์ Common Room ของ HIP ซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่ online monitoring ตลอด 24 ชั่วโมง เริ่มกันที่แพ็กเกจแรกค่ะ เป็นแพ็กเกจ Home Kit เป็นแพ็กเกจเล็กใช้งานง่าย เหมาะสำหรับการดูแลเด็กและคนชรา ในแพ็กเกจจะมี กล้อง HC 8204F หรือกล้อง Panda ความละเอียด 1.3 ล้าน 1 ตัว PIR Sensor ตรวจจับความเคลื่อนไหว 1 ตัว Magnetic Door Sensor สำหรับติดประตูหน้าต่าง 1 ตัว แล้วก็รีโมท 1 ตัวค่ะ แพ็กเกจต่อไปค่ะ จะเป็นแพ็กเกจ Safe Shop A ซึ่งเหมาะสำหรับบ้านหรือที่อยู่อาศัยขนาดเล็ก เช่น คอนโด ทาวน์เฮาส์ มินิมาร์ทค่ะ ในแพ็กเกจจะมีกล้อง HC 8203S หรือกล้องไข่ค่ะ ความละเอียด 1 ล้าน 1 ตัว เซตนี้สามารถเพิ่มกล้องได้สูงสุด 4 ตัวนะคะ แล้วก็กล่องควบคุมค่ะ Control Panel HC 3104F 1 ตัว Magnetic Door Sensor ค่ะ 1 ตัว PIR Sensor ค่ะ ตรวจจับความเคลื่อนไหว 1 ตัว แล้วก็รีโมท 1 ตัวค่ะ และแพ็กเกจสุดท้ายค่ะ เป็นแพ็กเกจ Safe Shop B ซึ่งเป็นแพ็กเกจที่เหมาะสำหรับอาคารขนาดใหญ่ เช่น โกดังอุตสาหกรรม โรงงาน warehouse ในแพ็กเกจจะมีกล้อง 8501F ค่ะ หรือว่ากล้องโดม ความละเอียด 1 ล้าน 1 ตัว เซตนี้สามารถเพิ่มกล้องได้สูงสุด 8 ตัวนะคะ กล่อง Control Panel ค่ะ กล่องควบคุม CH 3104F 1 ตัว Magnetic Door Sensor ค่ะสำหรับติดประตูหน้าต่าง 1 ตัว PIR Sensor ค่ะสำหรับตรวจจับความเคลื่อนไหว 1 ตัว และรีโมทค่ะ 1 ตัว สินค้าทุกแพ็กเกจเรามีพร้อมส่งนะคะ หากท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 065-825-5233 หรือ Line ID HIP Cloud ค่ะ